ดีค่ะ พบกับช่วงเซเว่นวุ่นวาย กับลูกสาวยาไรค่ะ โอ้ยป้าทีมงาน จ้า
พอฉันจะลูกนั่งรูปฉันฉันก็บอกนางคืนฉันชนะ
มากินข้าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แกงหน่อไม้แซ่บหลาย
ป้าดแม่
ให้ซิมให้ซิมแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ฝีมือแม่นี่แหละ
กินเบิดถ้วยนึงกินมะเหมิด
แม่อยู่สกุลแล้วเฮ็ดมาให้แล้วมาแตะสกุลพุ่น
อีหลี
อันนี้สอนใหม่
แล้วเฮ็ดมาแตะสกุลพุ่น
ให้ชิม
จริงจังบ่นี่
เอาจริงจังตัวเนาะ
แม่
จริงจัง
แม่มาแตะสกุลพุ่นเนาะแล้วเฮ็ดเนาะ
นี่เห็นว่าถ้วยหนึ่งอ่ะ
แล้วตั้งใจมาให้โดยเฮ็ดมาให้กินโดยตรง
ไม่หรอกก็เมื่อ
คักบ่
เออ
ป้าดเราก็มาค่ะแต่แต่สกลเลยนะ
เออ
แล้วเห็ดแสบเลย
อืม
แซ่บพร้อมอีหลีกินแหน่
เขาหอนๆนี่แห้งแสบคัก
แต่ว่าบ่ได้ว่าเหลียว่าหยังดอกก็คือกินแหน่
บอมันอัน
เสียดาย
เทใส่สองถ้วย
มันมีสองถุงไงก็เลยแกะหมดเลยไง
ถ้วย ถ้วยนี้บ่ได้แต่เลยได้นี่
อืม
ป้าดพี่น้อง
แซ่บอีหลีอันนี้คุณแม่มาตะเคียงข้านเนี่ยตำบักหุ่งให้แล้วมาฝาก
โอ้ ตัวเลยล่ะ
มันเป็นแผน
อันนี้ปลาปลาทูมาจากเกาะสมุยนี่ลูก
แมนค่ะ แมน
ปลาทูมาจากเกาะสมุย
แม่ก็ต้องแม่กองค่ะสมุทรสาครค่ะว่าหันนี่
ตำบักหุ่งนี่มาแต่อุบล
แต่ว่าบ่แม่นแต่มันค่าเกียง
ข้าวเหนียวนี่มาจากอุบลนี่ข้าวเหนียวนี่มาจากอุบล อันนี้จากการกาญจนบุรีนะคะนี่แตงแตงกวานี่
มื้อนี้ล่ะ มีมืองานมื้อคืนนี่ล่ะเราก็ได้กินแกงหน่อไม้อั่นเพิ่นแกงมาฝาก
อืม ว่าไม่ได้กินไม่ได้กินง่ายๆเลยอีดีแล้วแนวเสียบแนวนี่อาหารบ้านเฮานี่
แม่นบ่ได้กินโดนแล้ว
แต่ขนาดอยู่บ้านก็ยังไม่ได้กิน
มันเสียบ
เนาะ
ต้องรอมันปรุงเลย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอาก็มากิน
สั่งมาม่าเขาไม่ได้กินบ่ได้
สร้างให้อย่างว่ามาบอกว่ามาลูกมากิน
แม่ไก่พี่น้องค่ะ
คือไปเลย
แม่ไก่เป็นคนที่เป๊ะมาก แล้วมาอยู่นี่แล้วบ่ตะกี้เราเป๊ะกว่านี้
เป๊ะแค่เดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป๊ะเป๊ะฉากหาแค่เดียวเนาะเป๊ะฉากหาแค่เดียวแต่ไม่อยู่นี่เออ
นี่บ่ นี่นี่บ่ครับ
ว่า
จะจะว่านักเต้นนะจะว่านักตะกูเรียนหากับว่าสันนั่งใส่ก็นั่งใส่เอาน้ำหากูเมยน้ำขาเลยวะ
โอ้ยนอนหลับเนาะ
เป๊ะมือเดียวทั้งดอก
เป๊ะมือนั่นล่ะ
ท่านแทนเป๊ะบักหลายนะ
เป๊ะแต่ฉากหา
แม่แม่ตัดทุกช็อตเลย
แม่เราเอาทุกแมตช์อีหลี
แม่เราทุกแมทอีดีจังนี้เอ้า ลูกสาวลาไปไสนี่
ลูกสาว
ปาดแซ่บบ่น้อ
แซ่บแซ่บ
กินได้หลายนี่ใหญ่มันเศร้าเป็นโรคเป็นภัยแน่
คือกันแล้ว
ส้นแก้ว
อยากนอน
กลางวันเต่าก็นอนเยอะกว่าพี่นะ
แม่ใหญ่แป้งแกแต่งตัวเท่มากเลย ใส่ถุงเท้าใส่รองเท้าแตะอือนั่นลูกสาวลามา ลูกสาวมาแล้ว
นี่ไง
เห็นเขากินเลย
เห็นเขากินกันได้กินน้ำเขา มันซอยอีหยัง
ปกติเอาไอ้เอาไอ้ใส่อันนี้
อืม
มันไม่ใช่นี่เขาเลยให้
เอา
เป็นเขาเนี่ยเขาให้มาเลย
อ๋อคอลลาเจล
เขาเจียวจะมาใส่นมกับเขาท้องเสีย
กินลาลูก กินหลายๆลูกใหญ่มันจอย
ช่วยขึ้นแม่กันนะ
คันมันจอยมันใส่สูทบ่งามเด้มันเป็นเซเวกคือไอ้นี่ล่ะ
มันนี่ก็ยังอ้อมเวทีอยู่เขาก็ยังอ้อมเวทีอยู่เขา
ยางอ้อมเวทีกันยังวะฝรั่งหน่อยปวนแห้งเด้อมันนี่
ทานบ่ย่อมเบิดเลยบางฝรั่งเลย
พี่บอมแบม พี่ฮักแพงอยู่ไหนน่ะ พี่พี่ฮักแพงอยู่ฝั่งนู้น
ทางปีกว่าก็ขึ้นบ้านน้องสิครับ
อุ้ยแม่นมากคือบ่มีหมองยืน
มันเมื่อยเดี๋ยวได้
น้อยๆนั่นมันดุกดิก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 
แต่มันจะเอาเงินใส่กันตากัน
มันเป็นสาวด้วยแต่มันเป็นเด็กหน่อย โซเฟีย เป็นสาวแล้ว
ล่างมันเป็นสาวแล้ว
แมนแต่มันเป็นเด็กหน่อยอยู่
เอาพี่ยังมาดมกันเลยบัดนี้
ไปแล้วบัดนี้ทีมงาน อันฝากบอกแม่อยุสกลนะเด้อแกงหน้องไม่แซ่บแซ่บปลาทูอันก็สมุยก็แซ่บแม่กินตำดัง
การบุรีเด้กาญจนบุรีแบบแตก
เออตำบักหุ่งทางอุบลกับค่ายเคียงบ่นั่นล่ะ
แต่ผมพุ่งขึ้นหลังเก่าแล้วขึ้นหลังเก่าแล้ว
อืม
ร้านมันหยอดลงมึงนึงมันหลายเมนูใช่ไหม
แม่ว่า ฝากกันน้องครับแพงที่สิบหอน้องครับแพงแบบไม่ได้กินนะลูก
อะไร
ไม่ได้หรอก
แม่แม่กินหมด
แม่กินเบิร์ด
แม่กิน
ทำไมกินอะไรเหรอพะแนง
บ่เพิ่นนี่คันได้เฮ็ดอีหยังตั้ง
ไข่เจียวอ๋ออันนี้วุ้นอะไรวุ้นเส้นเกาหลี
เออ จับเซ
อันนี้อะไรไข่เจียว
คันได้เฮ็ดอีหยังนี่เพิ่นตั้งใจเฮ็ดเด้คือหยังเพิ่นกิน กินข้าวก็ตั้งใจกิน
ไข่ดาวไข่เจียวพี่มายเขาเรียกอะไรเนี่ย
คือบ่กินน้ำหมู
อ้วนแล้ว
อย่าว่าเถอะ
จริง
มันมันสิจอยเด้จอยมานี่ยากเด้
ไข่ดาวในไข่ดาวยังไงบอกมาดิ
เพื่อนไปหมดแล้วน่ะ
ไม่ต้องฟ้าวนะลูกมันจะติดคอ
เพื่อนไปหมดแล้ว เพื่อนเขาไปหมดแล้ว
เพื่อนใคร
เพื่อนคนนี้น่ะ
อ๋อไปเขาทิ้ง
ใครอ่ะ
เขาทำไมทิ้งหนูล่ะ
เขาทิ้งเขาก็เขาเห็นผู้หญิงดีกว่าเลยก็ปล่อยทิ้งไว้
ผมน่าสงสาร
รอเขาด้วยเห็นใส่เสื้อสีเดียวกัน
จกตายแล้วหนึ่ง
พี่เต้เหรอ
อืมเห็นใส่เสื้อเหมือนกันเขาเข้ามา
อีแม่กลับแล้วบ่ลูก
ครับแล้วจ้ะยังเมารถไปอีกจ้ะ
ว้าดคุณแม่แม่ม
เขานอนอยู่นี่เขาไปส่ง
ทำไมแม่เหมารถไปทุกวันเลยเหรอ
โอ้ย
แมนจ้ะ
พี่พี่เปียน้องฮักแพงอยู่อยู่นี่เนาะ
พี่สาวนอนอยู่
อ๋อเพิ่นได้ร้องเพลงสู่อีว่าฟังบ่
ดูสิค่ะ
เพิ่นนัดออดิชั่นบ่นี่
แต่ก็จะน้ำคนไป
อ๋อ
แล้วพ่อพ่อทำงานเลย
ทำงานค่ะ
อีพ่อบ่ว่างอีพ่อเขากะ
ไม่ได้ไม่ได้ขายลอตเตอรี่เนาะ
นี่ห่างแล้ว
งวดหน้าแม่จะขายไหมเนี่ย
ขาย
อุตส่าห์รอซื้อเนี่ย
อยู่ที่วัดอะไรนะมันอยู่ในเมืองอยู่
นั่งรถไหมลูกรอซื้อเขาถามเลยโอ้เขากินเยอะเขาผมแบ่งเขากินข้าวกินน้ำ
เอาแม่ล่ะก็นั่งกินน้ำเพิ่นอยู่ว่างันนี่ล่ะก็ลุกขึ้นมาล่ะก็ไปกินอีก
ซ้ำนั่นน่ะ
กินกินดูอยู่ได้แม่
โอ้นี่สวยมาก
ฮักแพงเขาเล่นเอารูปไง
ผมแปมสวยจริง
ฮักแพงฮักแพงอยู่แล้ว
ขั้นขึ้นเวทีน่ะมันผู้ดีอยู่
สวยมากเลย
ๆลงลงข้างล่างกูเรียกว่าเป็นขายผักสมผักเสียนกูเรียกว่าขายผักเป็นเสียนไงล่ะ
ถ้าลงเขาว่าข้างล่างมันจักเป็นจังได
ไปยังมองนั่งกันเลย
นั่งหันละพี่มาหาเฮานั่งใช้ก็ได้ดอกใจเฮามันสูง
เขาเจ้าเป็นเขาเจ้าเป็นพระเขาเจ้าเป็นนางสูง
แมน
เขาจะมานั่งเทียมกันยังไง
เอาญาติโยมกินข้าวแล้วก็ล้างถ้วยล้างจาน
เทศไหนฟังอะไรมาเนี่ยเทศกันน่ะ
คุณพ่อกินอาหารกันตอนดึกได้เหรอ
อุ้ย ได้อยู่ครับ
ลูกข่อยก็เลยจะกินข้าวบ่แล้ว
แล้วแล้วหัวที่สุดคือช็อตที่แม่ไปถือตะกร้าหัวที่อันตะกร้าเขาจะเติมของฉันก็นึกว่าตะกร้าเนี่ยเขาใส่ของให้เขาเนาะไปถือรถเนาะพวกถือเอาเนาะเขาหัวหมดเซเว่นเขาแลนมาแต่เขาเล่นน้ำฉัน
ใช่ไหม
เขาแลนเนาะถือตะกร้านะเนาะ
บ่แม่นสิเบิดพวกสองสามพันอยู่อะแม่ตะกร้านะ
เอาบลูเนาะ
เขาเจ้าเติมของดีก็เลยไปหยิบมันเขาเจ้า
เขาเซเว่นเดียวเนาะโอ้หัวเนาะแล้วนมอ่านคอลลาเจนก็ใส่นมเนาะให้เราใส่นมไม่ดีเห็นเขาใส่น้ำเนาะ
แม่ขอให้พี่น้องแล้วนอนหน่อย
กระลึกกระตาอะไรเนาะ
นี่นะคะพี่น้อง เดินทางต่อสระแก้วอำเภออะไรนี่
วันคู่นี่เดี๋ยวคนเดียว เอาคำใหญ่ๆห้อยๆหน่อย
อำเภออะไร
ให้มันห้อยลงมาเยอะๆ
ไม่ใช่สระแก้วอำเภออะไร
อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมียง
เอาใหม่เอาใหม่แป้งเอาเอาให้ห้อยๆหน่อย
น้องปรือ น้องปรือคือคุณคุณปะ
เท่านี้ก็มี
สองสาม
อ๋อ น้องปรือชลบุรี
มันเป็นรับร่วมหรือยังเนี่ยเป็นตาเหลืองสีเหลือง
แม่มาเรากินดีดีเดี๋ยวแต่ละบ่พี่
แม่นอยู่มันเป็นย้อนหยัง
เย่ว่าแม่นจะเป็นมาก่อนมาอยู่สาวหน่อยบ่เย่เจะมีงอก
เต็มหัวอยู่ป๋อมแปม
มันบ่เมื่อยบ่น้องคอยบ่เมื่อยคอยบ่เมื่อย
เอ อ เป็นยังผู้ใดบ่เมื่อย
นี่บ่เมื่อย
หนูบ่ว้าย
ไอเดจี้หลาย
เอนเตอร์เทนหมู่นี่ว่าซั่น
แต่ใส่เหรอ
สายเอ็น
โตเกียวไปถึงว่าแต่ใส่
คุณแม่ น้องไม่รู้จักสองคนเนี้ย
ไม่รู้จักจริง
น้องอ่ะ
น้องระวังนะลูกอย่าไปใกล้สองคนนี้อันตรายที่สุดเลยในวงนะจริง
พ่อโจทำงี้เลยกากบาท
ๆเออกากบาทกลางหัวเลยลูก
แบนเลยเหรอ
แบน
จริงหรือไม่
ใช่หรือใช่หรือนี่
ที่พ่อโจสั่งห้ามคุณปุ๊บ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 
จริง
จริง
เขาบอกอียังกันดี พี่ไม่พูดอะไรเลย
ไม่ต้องพูดอะไรเยอะเขารู้เรื่องแล้ว
แล้วประกาศใส่ไหมแต่บักกะโลตั้งแต่มือแรกที่มาเฮ็ดงานหมุน
แอดมินมาใหม่ๆ ระวังเด้อระวังบุตรเตยเด้อติ
เออ
อย่าพูดชื่อออกสื่อ
ระวังเด้อว่าซั่นพ่อโจประกาศ
หืม
ไปแล้วจ้าจ้าไปแล้วเจอกันสาแก้วเดินทางปลอดภัยทุกคน บ๊ายบายจ้านอนเด้อแม่เด้อนอนเด้อมันจิจอยกว่าเก่าดิ
อ้วนเนาะ
จุ๊บจุ๊บ